เอาเพชรพารวยสวัสดีพี่สุขุสุขคนครับผม กสิมาให้แนวทางลาวพัฒนาวันพุธ ที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้บ่เข้าพี่น้องหลุดขอโทษขออภัยหลาย เข้ามาสองงวดติดติดมาหลุดงวดที่สามมาหลุดซะเนาะพี่น้องหมดต่อเนื่องได้ บ่ต่อเนื่องสามงวดสี่งวด เขาเขาแค่สองงวดติดแล้วก็งวดที่สามก็มาหลุดซะ ลาวพัฒนาวันจันทร์เมื่อคืนนี้มันออก ศูนย์เก้าหนึ่งล่างก็คือสี่ศูนย์พี่น้อง บ่เข้าหลุดเลย เลขวินมีอยู่ศูนย์มีอยู่หนึ่ง แต่เลขวินมันมีแต่หก กับเจ็ดนั่นนะ บาดนี้มาเน้นให้ หกศูนย์เลขวัดออก สี่ศูนย์ เลขวินนี่มีอยู่พี่น้องนี่มีศูนย์มีหนึ่งอยู่นี่ มันมีเก้ากับสี่เนาะพี่น้องเนาะบ่เข้าขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่เข้าก็คือบ่เข้าก็มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งพร้อม พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจ อยากเข้ากลุ่มเพชรพารวยก็เข้าได้เด้อพี่น้องเด้อ เข้าได้เข้าฟรีบ่ได้เสียเงินเสียค่าเมียงดอก ไอดีไลน์มาได้
ขายให้มันหมดของ เงินบ่หลาย
สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า เลขวิน วิ่งลูดบนล่าง สาม สามกับสี่ เน้นที่สี่แล้วพี่น้องเด้อ เน้นที่สี่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ส่วนเลขสามตัว สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ แปด ส่วนตัวเน้นเน้นติดสี่อะพี่น้อง สี่เจ็ด สี่แปดแล้วก็ระวังเก้าสี่น้ำพี่น้อง ก็ระวังเก้าสี่สี่เก้าน้ำ บนล่างไปกลับเด้อบนล่างไปกลับ หกคู่หกหาง วันพุธที่ยี่สิบเอ็ด เลขวินนี่ก็สามกับสี่เจ็ดแปดเก้า ส่วนเลขวิ่งนี่ก็คือบนล่าง สามกับสี่เน้นที่สี่ สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า สามเจ็ดสามแปดสามเก้า สองสี่เจ็ดสามสี่แปดเลขสามตัว เน้นให้ที่สี่เจ็ดสี่แปดระวังสี่เก้าน้ำพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานพี่น้อง เขาสองงวดติดติดงวดที่สามมันมัดลุดซะพี่น้องบ่ต่อเนื่องเลยเนาะ เอาคอยพี่น้องเข้าโชคหมานกันสุผู้สุคน ก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม